สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ วันนี้นะครับจะพามาดูเจ้า KAWASAKI Z300 กันนะ นี่คันนี้นะครับเป็นรถปี 2018 นะฮะ เลขไมล์เพียง 27,000 กิโลเท่านั้นนะฮะ มือเบรกแต่งมีมาให้แล้ว มือคลัตช์แต่งมีมาให้แล้วนะครับ ชิวหน้าแต่งมีมาแล้วนะครับ การ์ดหม้อน้ำมีให้นะครับ เครื่องยนต์สวยๆเลยนะ ตัวนี้นะครับ สดๆเลย ท่อแต่งนะครับ ทรง Akrapovic Shorty นะฮะนี่ท้ายสั้นแต่งมีมาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้นะ กุญแจครบ 2 ดอกนะครับ กันรอยถังมีมาให้แล้วนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะ สามารถติดต่อเซลเอ็กเข้ามาได้เลย มีรถเทิร์นนะครับ อยากซื้อเงินสดซื้อจัดไฟแนนซ์นะครับ รถคันนี้ราคาเบาๆนะครับ ติดต่อเซลเอ็กเข้ามาได้นะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ